ทักษิณก็มีสิทธิ์ นะฮะถ้า การไต่สวนรอบนี้ว่าผิดละเมิดอำนาจศาลจำคุกไม่เกิน6เดือน แล้วก็ศาลสามารถสั่งให้กลับไปจำคุกใหม่ ซึ่งเคยมาแล้วนะ ในกรณีของจตุพรพรหมพันธ์เหตุการณ์แบบนี้เลยจำคุกไม่ครบใช่ไหมคดีตัดสินไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีผู้มาร้องต่อศาลศาลยังเชิงประจักษ์เอ้า จำคุกไม่ครบนี่ศาลให้ไปจำคุกใหม่อีก15วัน เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับอยู่ที่ว่ามีการร้องต่อศาลหรือไม่และคราวนี้ศาลเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการเองจะวีโต้ไม่วีโต้แพทยสภาจะตัดสินในรูปแบบไหน นะครับงานนี้มีแค่2ประเด็นนะครับป่วยจริงหรือไม่และ2ขออนุญาตศาลหรือยัง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณนะครับที่ประกาศยืนยันนะว่าจะไม่มาศาลทนายยืนยันทักษิณจะไม่มาศาล นะครับในขณะที่ปปช.นะครับก็มีการเลื่อนนะครับส่งรายงานให้กับศาลจากเดิมถูกกำหนดไว้30วันนะครับศาลก็ให้เวลาถึง23มิถุนายนพุทธศักราช2568
ก็ถามทนายอยู่ว่าเขาให้ไปไหม ความจริงแล้ว มันไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ต้องมีทนายไปนั่นคือหลักการทั่วไป นะฮะ ยังไม่รู้ มีเวลาตั้งหลายวัน รอที่12เที่ยงคืนแล้วตัดสินใจ นะฮะ ไม่มีอะไรเลยเปล่าจริงๆแล้วเนี่ย ไปหรือไม่ไปเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องตัว เรื่องราวที่ เป็นการให้ความร่วมมือกับศาล ถ้าศาลต้องการ ข้อมูลเราก็ให้ได้ไม่มีปัญหาเลยไม่มีอะไรที่จะไปตื่นเต้น นะครับอย่าไปตื่นเต้นแทนผมสิ
น้องที่ เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ตั้งใจมายื่นหนังสือ ให้กำลังใจแพทยสภา พี่น้องประชาชนผู้ห่วงใยความยุติธรรมของประเทศไทย ที่เฝ้าติดตาม สถานการณ์ชั้น 14 การป่วยทิพย์ตลอด 180 วัน ของคุณทักษิณชินวัตร มีความห่วงใยกันมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา กระบวนการ ดำเนินการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นแพทยสภาไม่ว่าจะเป็นปปช.กรรมการสิทธิมนุษยชนหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชน สายตาทุกสายตามองมาอย่างที่ การประชุมของแพทยสภาเมื่อวันที่ 8 พฤษภาที่ผ่านมา สิ่งที่แพทยสภา ได้ไขข้อเท็จจริงทางสังคม ด้วยการบอกว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่า อดีตนายกทักษิณชินวัตรป่วยจริงนั้น มันเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขสังคมนำไปสู่ความจริงที่หลายคนตั้งคำถามว่าทักษิณชินวัตรป่วยจริงหรือไม่ ป่วยวิกฤตจริงหรือไม่ตลอด 180 วัน ดังนั้นเมื่อความจริงปรากฏแก่สังคม ขบวนการเปลี่ยนความจริงจึงเกิดขึ้น คุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กำลังเปลี่ยนความจริงทางสังคมพยายามเบี่ยงประเด็นทางสังคม คณะกรรมการที่คุณสุทินขออภัยครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินตั้งขึ้นมา15 อรหันต์ เกิดขบวนการวีโต้ข้อเท็จจริงวีโต้ มติของแพทยสภา นำมาสู่การที่ต้องแพทยสภาจะต้องประชุมกันในวันที่ 12 วันพรุ่งนี้เพื่อยืนยันมติเดิมหรือไม่ แต่อภินิหารไม่ได้อยู่แค่นั้น วันนี้ที่ต้องเดินทางมาที่นี่ก่อน ก็เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกพิเศษสภาแพทยสภา กำลังจะทำให้เกิดการผิด มารยาททาง วงการแพทย์ ด้วยการประกาศจะไปนั่งร่วมประชุมในวันพรุ่งนี้ด้วย ปีกหนึ่งคุณไม่เห็นด้วยกับมติของแพทยสภา แต่คุณกลับจะเข้าไปนั่งในห้องประชุม มันมองเป็นอื่นไม่ได้ มองเห็นเจตนาว่านี่คือการพยายามไปกดดัน มติของแพทยสภา คุณกำลังเอาอำนาจทางการเมือง เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้อเท็จจริงทางการแพทย์ ก็ต้องเรียนกันว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่ใช่หมอ มาทำหน้าที่ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ถึงแม้จะมีตำแหน่งเป็นนายกพิเศษก็แล้วแต่ แต่ จรรยาบรรณทางการแพทย์ที่คณะแพทย์เขาคุยกัน เขาตรวจสอบกัน ความเป็นรัฐมนตรีที่คุณวีโต้เขาก่อนหน้านี้ควรจะให้เกียรติคณะแพทยสภา ไม่ใช่เขาไปนั่งกดดันในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มันมองเป็นเจตนาอื่นไม่ได้ ชัดลายหลุด ทักษิณชินวัตรก็เอามากดดันแพทยสภาแต่วันนี้ ความเป็นรัฐมนตรี จะไปนั่งในห้องประชุมทำตัวเป็นไส้ศึกให้ทักษิณชินวัตรใช่ไหม กรรมการแพทยสภา มี70ท่าน70ท่านไม่ได้รวมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ความหมายคือว่าคุณไปนั่งเป็นคนที่71เป็นส่วนเกินของแพทยสภา รัฐมนตรีไปนั่งอยู่ที่นั่นในฐานะที่คุณวีโต้มติแพทยสภา คุณไปโยนความกดดันให้ความจริงของแพทยสภา แน่นอน เมื่อ แพทยสภาเขาไม่ปฏิเสธโดยมารยาท เขาก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว เขาก็มีความยินดี ว่าถ้าคุณสมศักดิ์เทพสุทินอยากเข้าไปนั่งในห้องประชุมเขาก็เรียนเชิญเข้าไปนั่ง เขาก็มีมารยาทต้อนรับ แต่โดยปกติธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว มันไม่มีเหตุที่รัฐมนตรีต้องเข้าไปนั่งในห้องประชุมนั้น ดังนั้นมาวันนี้ พี่น้องประชาชนก็จะเดินทางไปให้กำลังใจแพทยสภา ก็ต้องเดินทางมาบอกท่านรัฐมนตรีกันก่อน ท่านควรปล่อยให้ขบวนการทางการแพทย์ คุณต้องปล่อยให้ความจริงทางการแพทย์ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่กดดันทางการเมืองนี่เดินหน้าไปเพื่อประดุงความถูกต้องของประเทศไทย ไม่ควรใช้อิทธิพลทางการเมืองที่ปกป้องนายใหญ่เพียงคนเดียว มาเปลี่ยนแปลงความจริงความบริสุทธิ์ของความจริงในวงการแพทย์ ที่ผ่านมา การแทรกแซงองค์กรอิสระ เป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ ของคุณทักษิณชินวัตรมาโดยตลอด การส่งบุคคลเข้าไปนั่งในองค์กรต่างๆ เพื่อเปลี่ยนข้อเท็จจริงเพื่อช่วยเหลือระบอบทักษิณมันทำให้เกิดขบวนการที่ประชาชนเขาลุกขึ้นมาสู้ในปี 2549 วันนี้ประวัติศาสตร์ปี 2568 คุณกำลังดึงประวัติศาสตร์ที่คุณเข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้คนที่จะเข้าไปแทรกแซงไม่ใช่คนใดคนอื่นกลายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสียเอง แต่ผมเชื่อว่า แพทยสภา ก็คงจะยืนหยัดข้อเท็จจริงความจริง เพียงแต่มาเตือนมาบอกท่านรัฐมนตรีให้รับทราบ การกระทำเช่นนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ท่านยังมีเวลาในการที่จะต้องคิดไตร่ตรอง ว่าเหมาะสมหรือไม่
ความจริงคนติดคุกเนี่ยนะครับหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความดันขึ้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับถ่ายไม่ออกมันเป็นเรื่องปกติของโรคคุกไม่ว่าใครก็เป็นทั้งนั้นเอาบิล26ใบค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลตำรวจว่าค่าใช้จ่ายนั้นมันเป็นลักษณะที่ไปนอนโรงพยาบาลหรือไม่เพราะค่าใช้จ่ายมีเพียงแค่ค่าห้องค่าอาหาร และค่ารักษาน้อยมากเหมือนไปนอนโรงแรมและป่วยเป็นหวัดและไปซื้อยาพาราเซตามอล180 วันไม่สนใจใยดีความรู้สึกของคนทั้งบ้านทั้งเมืองอย่าได้ไปห้ามรัฐมนตรีเรื่องวีโต้ยุเลยสนับสนุนเรื่องการวีโต้เพราะผมรู้จักนี่นะครับธรรมเนียมของพรรคการเมืองแบบนี้เนี่ยถ้าไม่วีโต้กลับไปพรรคก็เจออีโต้เจออีโต้จากพรรคนั่น แต่เพื่อแสดงให้มันสุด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  วันนี้ก็ไม่ได้มาห้ามนะครับที่ท่านจะเข้าไปนั่งที่แพทยสภาในวันพรุ่งนี้เข้าไปนั่งเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนออกมาขอให้หน้าเกิน2 นิ้วออกมาก็แล้วกัน บรรดาแพทย์อาวุโสบรรดาแพทย์ปัจจุบันล้วนแต่ให้กำลังใจแพทยสภามีแพทย์หน้าไหนบ้าง ที่ให้กำลังใจกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
การรักษาคนไข้คนหนึ่งนะครับ มันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าแพทย์ให้ความเห็นอย่างนี้นะครับมันจะไปตรงกับความผิดจริยธรรมตามมาตรา 16 ของข้อบังคับว่าด้วยการรักษาจริยธรรมนะครับก็คือผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ย ไม่ออกความเห็นหรือให้เอกสารที่ไม่ตรงความจริง มันก็ง่ายมากครับคือเทียบกันถ้าเกิดว่า เอกสารหรือความเห็นที่ออกไปมันไม่ตรงความจริงก็ตัดสินง่ายใช่ไม่ใช่มันง่ายครับคือถ้าทราบดีว่าการให้ความเห็นที่เป็นเท็จเนี่ยนะฮะหรือไม่ตรงความจริงเนี่ยเขากำหนดไว้ครั้งที่1เนี่ยโทษคือพักใบอนุญาต6 เดือน ส่วนที่หลายคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงงว่ามีใบส่งตัวล่วงหน้าแต่ของแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะครับก็ขออธิบายว่า มันเป็นใบ เหมือนกับใบ consult หรือใบส่งปรึกษาให้ไปตรวจ specialist ในวันถัดๆไปซึ่งไม่ได้บอกว่าป่วยวิกฤต เพราะฉะนั้นแค่ตักเตือนว่าคราวหลังก็เขียนวันนั้นเลยดีกว่าไหม อะไรเงี้ยเขียนแล้วก็ส่งเลยนะไม่งั้นมันก็จะถูกเอาไปใช้ โดยมันไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับก็เลยไม่เป็นพักโทษหรือภาคทัณฑ์แพทยสภาเนี่ยเป็นกรรมการตัดสินมันเป็นทำลายภาคลักษณ์ของวงการแพทย์ต่างหากนะครับเพราะ เราเนี่ยประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าเวลาที่ แพทย์เนี่ยตรวจรักษาและให้ความเห็นเนี่ยมันจะต้อง ถูกต้องตามมาตรฐานและตรงความจริง
การยืนยันของทนายของทักษิณบอกว่าจะทำรายงาน นะครับ คำให้การไปให้กับทางฝั่งศาล นะครับในขณะที่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับในส่วนของอัยการสูงสุดสำหรับอัยการสูงสุดก็บอกว่าเป็นเรื่องที่อัยการสูงสุดสิ้นสุดแล้ว เพราะกระบวนการพิจารณานั้นสิ้นสุดไปเรียบร้อยอัยการสูงสุดจึงไม่มีอะไรจะทำการชี้แจงต่อศาล ในขณะแพทยสภาก็มีการประชุม นะครับแพทยสภา พอสมศักดิ์ทำการวีโต้แพทยสภาก็เริ่มให้ข่าวฮะบอกว่าสิ่งที่สมศักดิ์วีโต้มานั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก่อนหน้านั้นทักษิณชินวัตรฮะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะเขากำลังตัดสินใจว่าจะไปศาลดีหรือไม่ไปศาลดีกำลังตัดสินใจไปไม่ไปดีไปไม่ไปดี สุดท้ายก็ไม่ยอมไปศาล ประเด็นที่น่าสนใจคือมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เอาละผมจะอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับและผมก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะสับสนสถานการณ์ นะครับเรื่องของแพทยสภาถึงแม้ว่าแพทยสภานะครับวีโต้เรียบร้อยแพทยสภาแพ้ ไม่มีผลอะไรกับการตัดสินของศาล นะครับที่เกิดขึ้นว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยอันนี้เป็นเรื่องของการเอาผิดหมอ3คน2คนโดนพักใบอนุญาตอีก1คนถูกว่ากล่าวตักเตือนสมศักดิ์ทำทุกอย่างเพื่อทำการวีโต้ นะครับเพื่อที่จะให้หมอเหล่านี้รอดมันก็ไม่ส่งผลอะไรต่อคดีชั้น 14 ที่ทักษิณจะถูกพิจารณานั่นคือข้อที่1คุณส่วนต้องเข้าใจนะผลจะออกมันก็แล้วแต่ไม่มีผลอะไรเป็นเรื่องของการเอาผิดหมอคนละเรื่องกับการเอาผิดทักษิณนะคนละกรณี คดีเอาผิดทักษิณ มันมี2แนวทางคือ1การไต่สวนของศาลนะครับบางคนว่าไต่สวนแล้วจะจบทันทียังไม่จบหรอกมันต้องใช้กระบวนการพิจารณาอีกสักพักหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งเลยล่ะนะครับอีกประมาณ2เดือน3เดือนอะไรประมาณนี้นะซึ่งครั้งนี้ศาลนัดครั้งแรกนะครับให้เวลาดำเนินการนะครับ รวมแล้วก็45วันให้ชี้แจงภายใน30วันนะครับแล้วก็ชี้แจงภายใน45วันรวมแล้วก็ขอเลื่อนไปเลื่อนมาปปช.ก็ให้ยื่นภายในวันที่23มิถุนายน นะครับ ศาลก็จะไต่สวนแบบเปิดเผยนะครับตอนนี้ศาลก็นัดสื่อมวลชนเรียบร้อยนะครับว่าทำสื่อมวลชนมามากมาพอสมควรก็จะให้ไปฟังแต่ห้ามเอาโทรศัพท์อะไรเข้าไป แต่ถ้าสื่อมวลชน นะครับไม่มีไม่มาก มีมากสื่อมวลชนมีมากก็จะจัดห้องต่างหากไว้ นะครับแล้วก็จะเปิดให้มีการไลฟ์สด conference นะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดให้ดูกันข้างนอก นะครับในประเด็นนี้ถ้ามีรถถ่ายทอด OB มาเนี่ยก็จะให้ทำแบบนั้น ก็เรียกว่าศาลไต่สวนแบบเปิดเผยนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือกระบวนการไต่สวนของศาลเนี่ยคราวนี้ไต่สวนมาเปิดเผยนะ มันประชาชนจะได้เห็นข้อเท็จจริงและจะได้รับความรู้ นะครับตามหลักสิ่งที่เรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมสังคมเมื่อได้เห็นบนยืนหลักที่เรียกว่าความจริงก็จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยมีประเด็นเดียวหรืออาจจะเป็น2ประเด็น ประเด็นแรก คือทักษิณเนี่ย ได้ขออนุญาตหรือยังหรือกรมราชทัณฑ์ได้ขออนุญาตหรือยัง ว่าจะมีการนำตัวทักษิณเนี่ยไป ไว้ที่ โรงพยาบาล นะครับหนึ่งขออนุญาตหรือยัง นะครับประการที่2นะครับ สิ่งที่ศาลจะวินิจฉัยคือ ป่วยจริงหรือไม่จริง นะครับซึ่ง กระบวนการพิจารณาเนี่ยของศาลฎีกาเนี่ยนะครับ เป็นกระบวนการพิจารณา แบบไต่สวนไม่ใช่กล่าวหานะครับศาลสามารถเรียกได้เลยกระบวนการเรียกกันเลยเอาหลักฐานนั้นมาเอาหลักฐานนี้มากระบวนการนี้ต้องทำคือศาลเขารู้หน้าที่ว่าต้องเอาอะไรบ้างเพราะเรียนมาโดยตรงศึกษามาโดยตรงสามารถเรียก หลักฐานข้อเท็จจริงจากหน่วยงานต่างๆออกคำสั่งได้โดยตรง ไม่ต้องให้ฝ่ายโจทก์ นะครับหรือฝ่ายจำเลยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนขอนะครับเป็นอำนาจของศาลศาลตกลงมีเรื่องนี้ศาลรับ นะครับและคดีนี้ ศาลเป็นเจ้าภาพ นะครับเพราะเป็นเรื่องระหว่างคู่ความกับศาล นะครับถึงแม้ว่าชาญชัยมาศาลเห็นเชิงประจักษ์แล้วโอเคศาลรับ ศาลพิจารณาเรื่องนี้มีน่าจะมีประเด็นศาลรับรับเสร็จก็ไต่สวนเอาข้อมูลเอาข้อเท็จจริงมานะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคดีนี้ ต่างจากคดีอื่นๆกระบวนการพิจารณาอื่นๆนะครับ ไม่ใช่เป็นคดีอาญาปกติ แต่เป็นคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กระบวนการพิจารณาจึงคนละแบบ นะฮะ นั่นหมายความว่ามันเป็นอำนาจของศาล นะครับใครจะไปล็อบบี้ ทางสภา แพทยสภาไงก็แล้วแต่ผลจะออกมารับรองไม่รับรอง ผลจะออกมาวีโต้ไม่วีโต้แล้วก็แล้วแต่ไม่มีผลอะไรกับศาลพิจารณา นะครับ ศาล จะพิจารณาตามข้อมูลข้อเท็จจริงที่ศาลมีสิทธิ์จะเรียกเข้ามานะครับเป็นกระบวนการพิจารณาเรื่องของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะทักษิณโดนคดีทุจริตอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็รับสารภาพว่าทำการทุจริตคอร์รัปชันใน3คดีจริงซึ่งศาลเรียกเครื่อง3คดีมาเลยนะครับและเมื่อในคดีนี้ทักษิณไม่มาจะเกิดอะไรขึ้นทักษิณไม่มาได้ไหมได้ทักษิณไม่มาได้บางคนว่าทักษิณจะเนี่ยทักษิณไม่มาได้ นะครับ เพราะคำให้การเนี่ยไม่เพียงพอ ศาลดูแล้วไม่เพียงพอนะครับศาลสามารถทำอะไรทราบไหมฮะสามารถเรียกตัวให้มาไต่สวนเพิ่มเติมได้ นะครับในภายหลังนะในภายหลัง ซึ่งทักษิณจะให้การในรูปแบบใดก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับแต่ศาลจะเชื่อไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นหมายความว่า 1ศาลจะวินิจฉัยแค่ว่า1ได้รับอนุญาตหรือไม่ ซึ่งจนถึงขณะนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่มีการอนุญาตจากศาลโดยที่ผ่านมามีคำพิพากษาของศาลฎีกาอย่างน้อย 1-2 คดี ว่าการจะนำตัวผู้ต้องขังออกไปยังโรงพยาบาลต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน ถึงแม้ว่าทวีสอดส่องจะอ้างโอ้ยมันมีกฎหมายเมื่อ100 ปีที่แล้ว คือกฎหมายเขามีการปรับปรุงในภายหลัง นะครับ ซึ่งมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นตัวหลักเลยได้รับอนุญาตหรือไม่ศาลถามแค่นี้ตกลงกรมราชทัณฑ์ออกไปขออนุญาตศาลหรือยัง เพราะศาลสั่งให้จำคุกเนี่ยกรมราชทัณฑ์มีที่จำแต่เอาตัวออกไปเพราะป่วยเนี่ยถ้าอ้างว่าป่วย1ป่วยจริงไหม2ขออนุญาตศาลหรือยัง นะฮะถ้า2ประเด็นนี้ศาลซัก แล้วไม่สามารถตอบศาลได้ผู้กระทำความผิดก็จะโดนร่วมกันนะข้อหาร่วมกันละเมิดอำนาจศาลนี่คือดอกที่1นะละเมิดอำนาจศาลศาลมีสิทธิ์จำคุกเท่าไหร่ ไม่เกิน6 เดือนนะครับ พอคำพิพากษานี้เกิดขึ้นปุ๊บมันจะเป็นตัวบทตัวแบบและจะนำคำพิพากษานี้ไปดำเนินการเรื่องคดีอาญาตามมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน 300,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับส่วนประชาชนอย่างทักษิณอย่างเงี้ยถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องปุ๊บนะ ก็จะโดน2 ใน 3นะครับอันนี้ก็โดนอีกดอกหนึ่งนะอีกดอกหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะมี ถ้าข้าราชการโดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะซึ่งรับผิดชอบกรมราชทัณฑ์ต้องรับผิดชอบต้องตั้งกรรมการสอบสวนปลดออกหรือไล่ออกข้าราชการที่ถูกกระทำความผิดหรือมีการชี้ละเมิดอำนาจศาลอีกยกหนึ่งนะโอ้โหงานนี้ยาว นะครับทักษิณก็มีสิทธิ์ นะฮะถ้า การไต่สวนรอบนี้ว่าผิดละเมิดอำนาจศาลจำคุกไม่เกิน6 เดือน แล้วก็ศาลสามารถสั่งให้กลับไปจำคุกใหม่ ซึ่งเคยมาแล้วนะ ในกรณีของจตุพรพรหมพันธ์เหตุการณ์แบบนี้เลยจำคุกไม่ครบใช่ไหมคดีตัดสินไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีผู้มาร้องต่อศาลศาลยังเชิงประจักษ์เอ้า จำคุกไม่ครบนี่ศาลให้ไปจำคุกใหม่อีก15 วัน เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับอยู่ที่ว่ามีการร้องต่อศาลหรือไม่และคราวนี้ศาลเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการเองจะวีโต้ไม่วีโต้แพทยสภาจะตัดสินในรูปแบบไหน นะครับงานนี้มีแค่2ประเด็นนะครับป่วยจริงหรือไม่และ2ขออนุญาตศาลหรือยังนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ